ก็สวัสดีครับผมมาเจอกันใหม่ เจอประสิทธิโชคคนใหม่แล้วก็น้อง น้องอะไรดี เอ้าประสิทธิโชค เฮ้ยกูมาไม่ทันเลย อ้าวอ้าวอ้าวอีหนู ดี ไม่ต้องหรอกเอ้ยงัดไม่โดนงัดยากจังวะ เอ้าเพื่อ เออชื่ออะไรดีคนนี้คนนี้ชื่ออะไรดี ประสิทธิโชคกับอะไรดี กับน้องกับน้องโสระยานะน้องโสระยา น้องโสน้องโสระยา มามาโสระยา อาชาอาชาโสระยาโดนลุม เอ้า เอ้าขี่คู่เลย เอาดีเอาดี เอาดีประสิทธิโชคเออประสิทธิโชค ประสิทธิโชคไหวเปล่ากับน้องโสระยา ใครไม่รู้จักอ๋อ โสระยาจะไปไหนเนี่ยให้ไม้เข้ากูด้วยโอ้สุดยอดเจริญ ปล่อยปล่อยอ้าวขี้กูขี้กูอ่านั่นแหละโง่แล้วมึง มึงมันโง่ นี่หน่อยกูนอนเล่นนะกูโม้กันโม้กันนอนเล่น โสระยาปะโสระยา come on come on baby เออโสระยาอดีกูลุมอดีกูลุม นี่ไงนี่ไงโสระยาทำอะไรเนี่ยโสระยาทำอะไรเนี่ยโสระยาทำอะไรเนี่ยโสระยาทำไอ้นี่ไอ้ไอ้ตาติโชคกูขอกูขอประสิทธิโชคอะ ปล่อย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 เพื่อนเพื่อนกูขอ ประสิทธิโชคมึงไม่กล้าสู้กับกูหรอเพื่อน มีเออประสิทธิโชคเอ้ย กูลืมปั๊มยา ประสิทธิโชคจ๋า ไม่เชื่อเอ้างัดไม่โดน ไม่ขี่ไม่ขี่ ประสิทธิโชคจ๋า มึงอย่าปั๊มยาเยอะดิกูขี้เกียจรอมึงลุกขึ้นเนี่ย ประสิทธิโชคปล่อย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 เลย ประสิทธิโชคกับน้องโสระยา ตำนาน อ่า แพ้เสียเมียบอกดิแพ้เสียเมีย ใช่ เอาเอากูเล่นลุมเลยแล้วกัน ไหวเลยเพื่อนกูขอสองแล้วกัน ขอสองแล้วกันขอสองแล้วเอ้ยมันอะไรของมันเนี่ย ประสิทธิโชคประสิทธิโชคประสิทธิโชคปั๊มยาเหรอ เดี๋ยวก็ขี้กันเองไม่ต้องกลัว นี่กูอยู่ตรงกลางแล้วไม่เป็นไรกูโดนนัว <laughs> ไม่ใช่ ไอหัวถุงมันเป็นคนนำเหรอวะเมื่อกี้ ไอหัวถุงมันบอกว่าฝั่งนี้ครับเล่นฝั่งนี้ครับคือมันไม่ได้เล่นมันให้คนอื่นเล่น โสระยาโสระยาเล่นเชิงใส่อ่ะโสระยา โสระยาจ้า โสระยา โสโสโลโสระยาตายหนึ่ง ตายหนึ่งอ่ะ ขอแล้วกันขอแล้วกันกูขอเฉิดได้ไหมกูขอเฉิดได้ไหม ขอเฉิดได้ไหมล่ะ ขอเฉิดได้ไหมล่ะ เอ้ยดูดผิดอีกแล้ว เอ้ยกูขอกูขอขอ กูขอดี นี่ไงนี่ไงเข้าหลังเนี่ยกูชอบจริงๆเลย เอ้าลำลำกูลำ ยืนแบบลุกขึ้นมา อะไรขี้กูไม่โดนเลย กูเป็นไรเนี่ยขาไม่วิ่ง มันเล่นอย่างนี้กูว่าอะไรจะชนะวะ นี่ไง กูเตะเลยกูเตะเลย กดไม่ทันเดี๋ยวกูกลัวกดไม่ทัน ไอ้ โอ้โหยื้อตั้งนานกูหัวไม่แข็งแล้ว อันนี้ ทีเดียวจบปิดบิน ปิดบินประสิทธิโชค กูจะโดนฟ้องหมิ่นประมาทไหมเนี่ย ไอ้กลัวไปลงอ่ะ ประสิทธิโชค อะไรประสิทธิโชคมึงอย่าปั๊มยาใส่กูดิ ไม่เป็นไรกูขอเก็บไม้กัน ขอดี อะไรอะไรเชิงใส่กูทำไม เอ้าหลับแล้วหรอโสระยา ตีหลังกูดี ตีหลังกูดี นี่ไงไม้มึงช้าเกินเพื่อน นี่ไง ปั๊มยาเล่น ปั๊มยาเล่น บุญกูดีทำไมบุญไม่เป็นหรอ ไม่รู้เหมือนกัน ดูไม่โดนอ่ะดูไม่ติด นี่ไงแหมกูวุดติด มุมก็ผิดอีกโอ้โหประสิทธิโชคเอ้ยมึงยอมให้กูหน่อยเด้อกูขอเชิญได้ไหมล่ะ ขอเชิญได้ไหมล่ะประสิทธิโชค ยามึงก็เยอะเกินเพื่อน เออ ยามึงก็เยอะเกินยามึงก็เยอะเกินจะตายแล้วนะอีกทีเดียวนั่นอีกทีเดียวอีกทีเดียวตายโง่เก็บสอง เอ้ยขอแอคหน่อยแล้วกันประสิทธิโชค โสรยา โสรยาโสรยา เป็นหวัดว่ะ <coughs> อ้าวโสรยา อะไรเนี่ย นี่ไงสับหลบสับหลบประชิด นี่ไงหลบอีกทีนึง เอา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  เออกูโดนยีหมดแน่กลัวแล้ว <laughs> เดินไม่ทัน เอากูให้มึงเฉิดแล้วนี้มึงไม่เฉิดอ่ะเพื่อน ได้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  อะไรนะโสรยา มึงก็วิ่งเข้าไปก่อนเลยมึงวิ่งเข้าไปก่อน ก็มึงวิ่งเข้าไปก่อนดิอ่าอ่า ระวังโดนกูนะมึงอ่ะ หน้าจอกูหมุนเป็นอะไรนะเนี่ย ไม่เน้นเน้นชี้นี่ไงบูทบูทไปดีบูทไปดี บูทไปดีอ่าอ่าอ่าให้น้องโซละ อ่าโซ ผู้ชายไง เออกูได้บูทโชว์หนึ่งทีไง ไม่ไหวก็บอกไหวอะพวกเนี้ย เอาเอาหมาเสือกหอนดิ เอ้ยสมยามงทำเพื่อนกูเหรอกูลำกูติดลำแป๊บดึง แป๊บดึงกูติดลำ อะดีอะดีอะดีสมยาสมยาเอ้ยเฮ้ยกูตายกูตายเกือบตายปั๊มยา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  ปั๊มยาปั๊มยาเร็วๆ นี่ไงสมยาโดนหมิ่นรัวมาดิมาดิขอรัวหน่อยแล้วกัน เอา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 สับหลอกเป็นเลขไม่แปดกูติดลำไงกูติดลำ อุ้ยไม่โดน นี่ไงสับหลอก เอ้าทำไมค้างอ่ะติดลำดิ นี่หุ่นหลัง หุ่นหลังหุ่นหลังนี่ครัวสว่าน เขาเรียกท่าครัวสว่าน นี่ไงครัวสว่าน เฮ้ยกูจะตายกูปั๊มยาไม่ทันยังไม่ตายกูยังไม่ตาย กูยังไม่ตายเว้ยกูยังไม่ตาย โสระยาจ้า โสระยาโสระยา เฮ้ยกูตายเลยยื้อกันตั้งนาน ขยับโต๊ะไปเลย เอ้ยเอาใหม่เอาใหม่แก้มือแก้มือขอดี ไหวไหมนั่น ปล่อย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  สุริยาเล่นเก่งเหมือนกันนี่อ่ะ บูดดิบูดหากูดิ บูดแต่บูดไม่ติดบูดไม่ติดบูดบูดไม่ติด กูติดลำรัวๆเลย กูติดลำอ่ะเพื่อน โอ้ระยาเอ๋ย ได้ได้ ได้ เปาจิเวิล เอ้า คงจะแบบโดนแบบ กูกดจนแบบไม่กล้าจะเล่นแล้วมั้งเลย มามาสุริยะประสิทธิโชครีบมา เฮ้ยชิบะชาประสิทธิโชคจ๋อ โสระยาโสระยาโสระยา เฮ้ยกูโดนลำ กูโดนลำกูโดนลำแล้วเพื่อน เอาเลยกูให้มึงเฉิดแล้วรอบเนี้ย เออมึงเดี๋ยวมันขี้กันเองเลย นี่ไงเกือบละนี่ไง นี่ไงหนึ่งอ่านี่ไงได้สู้กันแล้วพวกมึงอ่ะ นี่ครับศึกดวลกับไอ ไอกับประสิทธิโชค วี เอส ไอ วี เอส ประสิทธิโชค เขาเรียกไอไออะไรดีนามสกุล ไอโจนนี่ วี เอส ประสิทธิโชคนี่ไอได้รับได้รับการความชนะไปแล้ว สกุลแก๊งเนี่ย อะไรโสระยาโสระยาโสระยาสับหลอกใส่กูโสระยาโสระยาโสระยาโส โสระยาเอออย่างนั้นแหละมันต้องซีก่อนเพื่อน อุ้ย เอาเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วไงกูให้มึงอะของมึงก็เอาไป สู้ไหวไหมนั่นประสิทธิโชค อ่า นี่ตกมาเป็นของกูแล้วแหละประสิทธิโชคมึงอะ ตีกู งัดงัดไม่ติด งัดไม่ติด เฮ้ยกูขาแข็งอะแป๊บนึง กูติดลำ ติดลำกูขอปั๊มยาก่อน บูดกูดี ดีหลังกูดีหลังกู อ่า นี่ไง นี่ไงนี่ไง เฮ้ยบูดดีนะไม่ติด เฮ้ยเกือบหลุดไม้ฟาดเลย ตายยังเนี่ยเออประสิทธิโชครู้สึกว่าใหม่ ขอจบการแสดงไว้เท่านี้นะครับประสิทธิโชค